น่าเบื่อจังเลย แล้วก็ได้กริ่งช่วยชีวิต ได้เวลากินแล้ว ฉันลืมอาหารกลางวัน เราจะกินอะไรดีล่ะเนี่ย โอ้ย โอ้มันดูน่าอร่อยมากเลยอะไม่มีอะไรให้ฉันกินเลย เฮ้ย กินของฉันไหม เธอใจดีจัง อย่างน้อยฉันก็มีแซนด์วิชอยู่ ไก่งวงของโปรด ของโปรดเหมือนกัน แบ่งครึ่งกันได้ใช่ไหม อืม ใหม่ๆกรุ่นๆเลย เออเอาไปเถอะ ฉันติดหนี้เธอจริงๆ เหลืออะไรอีกบ้างนะ อืม เธอมีของหวานด้วยเหรอ ของหวานอะไร เธอต้องเอาไปอีกแน่เลย นั่นช็อกนี่ เดี๋ยวมานะ ชอบน้ำตาลไอซิ่งใช่ไหม หรืออะไรที่คล้ายๆกัน ว้าว perfect เลย อ้าย มันหอมน่ากินมาก ไม่จำเป็นต้องถามเลย ฉันให้เธอ มันมีน้ำตาลไอซิ่งด้วยนะ วู้ เออเออ สงสัยแพ้ฝุ่น เกือบ อืม อืม มันเป็นอะไรอ่ะ ขมจัง ยิ้มหน่อย ต้องเป็นไวรัลแน่เลย ได้เวลาดื่มน้ำมะเขือเทศ ดื่มเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอเลย เฮ้ย แบ่งฉันหน่อยได้ไหม รอเดี๋ยวนะ เหลืออีกนิดเดียว เฮ้ย อืม หมดแล้ว เห็นไหม รู้นะว่าตั้งใจ เฮ้ย รู้แล้วว่าจะเอาคืนยังไง มาเริ่มแกล้งกันเลย เขาชอบดื่มกาแฟ โดยเฉพาะกับวิปครีม และโรยเกล็ดน้ำตาล ทีโอ ว้าว นี่ให้ฉันเหรอ อือหือ เธอใจดีจัง อู้ ฮ่าสมน้ำหน้าทีโอ อ่า เสียงที่นุ่มๆของเครื่องทำเอสเปรสโซ่ กลิ่นแบบนี้แสดงว่าได้เวลาแกล้งแล้ว สำหรับเอมิลี่ อรุณสวัสดิ์ ขอสักแก้วได้ไหม โอ้ ขอบใจ คุกกี้ด้วยเหรอ สองต่อเลย เอสเปรสโซ่นี่เยี่ยมเลย อร่อยมากนิก เพื่อเธอเลยเอ็ม อยากรู้ไหมว่าฉันทำยังไง ถอยหลังกลับไปหน่อย ฉันคิดออกตอนกำลังแปรงฟัน เอมิลี่ใช้ยาสีฟันหมดเหรอ แล้วฉันก็นึกออก เอมิลี่ต้องได้รับบทเรียน และสไลม์นี่ละเหมาะเลย ขั้นแรกสูบสไลม์ใส่ในไซริง ใช่ ใส่ให้เต็มเลย จากนั้นบีบใส่เข้าไปในหลอดยาสีฟัน perfect เลย จากนั้นเก็บกลับเข้าที่เดิม อ้ายต้องเตรียมตัวสำหรับวันนี้แล้ว ฮะ ฟันฉัน ต้องแปรงฟันก่อน เกิดอะไรขึ้นกับยาสีฟันเนี่ย ปกติมันเหนียวเหรอ ไม่นะ นิก
แล้วเจอกันนะเด็กๆ มีอะไรให้กินไหม อะไรน่ะ โอ้ลิลลี่ขี้งกจัง และกฎก็มีไว้เพื่อแหก เธอกำลังกลับมาใครมายุ่งกับขนมของฉัน ฮึม อีว่า อยากยุ่งกับของของฉันนักใช่ไหม ได้ มาทำให้ดูน่ากินน้อยลงกัน ถ้าคุณขยำมัฟฟินมากพอ พวกมันจะดูเหมือนกินไม่ได้ แต่นี่ก็ไม่ควรอยู่บนจานนะ ฉะนั้นต้องไปห้องน้ำทางสะดวกนะ การแกล้งนี้กลิ่นเยี่ยมไปเลย ฉันจะวางมันตรงนี้ แบบนั้นแหละ อาหารของฉันก็มีแค่ฉันเท่านั้นที่กินได้ แล้วก็แบบฉันไม่มีหมาด้วยซ้ำ โง่เนอะว่าไหม เดี๋ยวโทรกลับนะ ลิลลี่ อะไร เธอรู้ไหมว่าใครทำ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นา อืม รสชาติเหมือนช็อกโกแลตเลย เธอบ้าไปแล้วหรือยะ และมัฟฟินนี้ก็ทำให้ลิลลี่ขึ้นนำ อืม อร่อยนะ โอ้ดูหนูสิ กินสลัดรักสุขภาพเหลือเกิน แม่ภูมิใจจริงๆ เออนี่มันพายุซัดเข้าอ่างล้างจานหรือไง กินแล้วไม่ยอมล้างจานนี่ เฮ้ย ก็ได้ ล้างเดี๋ยวนี้แหละ คนจะกินมื้อเที่ยงสงบสงบก็ไม่ได้ เจ้านี่เห็นแล้วนึกถึงอะไรนะ นุ่มนิ่มฟูยวบ เหมือนกับเค้กที่อยู่ตรงนั้นเดะ ฉันรู้แล้วว่าจะทำอะไรดี ชอบกินเค้กไหม เริ่มด้วยสีผสมอาหารสีเขียว ผสมกับน้ำให้เข้ากันจนเป็นสีเขียวเข้ม ทำเหมือนกันกับสีเหลือง ทีนี้ก็ได้เวลาทาลงบนเค้ก ด้านหนึ่งจะเป็นสีเหลืองสด ให้มันชุ่มโชกเลยนะ จะได้สีสด ได้เวลาทาอีกด้าน แต่รอบนี้เราจะทาสีเขียวนะ หน้าตาคุ้นๆหรือยัง ผลงานสุดปังของฉัน แม่มาแล้ว ยังไง ทำไมยังไม่ล้างจานอีก นี่ยืนอยู่ตรงนี้เฉยๆงั้นเหรอ อืม ฟองน้ำนี้อร่อยชะมัด คาดไม่ถึงเลยมุกนี้ แม่ไม่ชอบหรอ ไม่มีอะไรนะแม่ แค่เค้กย้อมสีเองแม่ เห็นไหม ลูกนี่มุกเยอะนักนะ <laughs> ก็มันอดไม่ได้นี่ อืม เค้กฟองน้ำ
อย่าหล่นนะ อย่าหล่น โอ้ ถุงใบที่สองมาแล้ว เฮ้ย นี่มันออกกำลังกายชัดๆ เฮ้ย เธอไปซื้อของมาเหรอ โอ้ ดูดีนี่ ไม่สำนึกอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย แขนฉันแทบจะหักเลยนะที่ถือพวกนี้มาเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวโดนแน่ เดี๋ยวนะ มายองเนสนี่อาจมีประโยชน์ โอเค มีประโยชน์มากเลย เปิดฝาโยเกิร์ต แล้วตักโยเกิร์ตออกมา เพื่อให้มีที่ใส่มายองเนส ใช่เลย แค่บีบใส่เข้าไป แล้วก็แค่ปิดฝากลับไป นี่น่าจะทำให้เขาซาบซึ้งมากขึ้น เขากลับมาแล้ว บาย ได้เวลาของว่างแล้ว รสนี้น่ากินชะมัด ต้องตักให้เต็มช้อนเลย เอ้ย ฉันว่าโยเกิร์ตนี่เสียนะ นี่เธอวางยาพิษฉันหรือไง ฉันต้องป่วยแน่เลย เสร็จฉัน
ว้าว ยังมีอะไรดีกว่าชีสเค้กอีกไหม ชิ้นใหญ่ให้เธอนะ และฉันก็มีส้อมพิเศษสำหรับเราด้วย ขั้นแรกฉันทำก้อนแป้งเป็นลูกกลม จากนั้นก็คลึงให้แบนแบบนี้ และเมื่อเรียบเสมอกันดีแล้ว ฉันก็วางส้อมไว้ด้านบน เมื่อแป้งแข็งให้กลับด้าน แต่เพื่อให้ดูเหมือนของจริงมากขึ้น จะต้องมีสีทองเสมอกันด้วย ใครจะรู้ล่ะว่าสีผสมอาหารจะดูเหมือนของจริงขนาดนี้ พอฉันทาสีเสร็จก็ใช้งานได้แล้ว ดูเหมือนกันเลยใช่ไหม เธอจะเอาส้อมอันนั้นให้ฉันไหม นี่ เอมม่า เอ้า เอาไป ในที่สุดก็ได้ลองคำแรก อืม เออ นาโอมิ อะไร ตอนนี้ฉันเคี้ยวส้อมอยู่หรอ มันกินได้หมดนะ เห็นไหม แล้วก็อร่อยด้วย โอ้ เยี่ยม